คณะกรรมการปปช.มีมติตั้งกรรมการไต่สวนเรื่องร้องเรียนถอดถอนประธานรัฐสภาและรองประธานรัฐสภาแล้ว คุณวรุณีซื่อสัตย์สกุลชัยมีรายงานค่ะ คุณวรุณีคะ
ขอบคุณค่ะคณะกรรมการปปชนะคะมีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนนะคะเพื่อที่จะพิจารณานะคะในเรื่องร้องเรียนที่ยื่นมาแล้วก่อนหน้านี้ห้าเรื่องค่ะทั้งเรื่องของคดีการดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะรวมไปถึงเรื่องของคดีอาญาค่ะ โดยที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะมีมติรับคำร้องในการยื่นเรื่องถอดถอนประธานและรองประธานรัฐสภาออกจากตำแหน่งและคดีอาญากรณีสมาชิกรัฐสภาเสียบบัตรแทนกันและสสสวร่วมกันเสนอชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญกรณีที่มาของสวรวมทั้งหมดห้าเรื่องที่ยื่นมาแล้วก่อนหน้านี้มารวมพิจารณาเป็นเรื่องเดียวกันโดยให้คณะกรรมการปปชทั้งคณะเป็นองค์คณะไต่สวนข้อเท็จจริงซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเพียงการประกอบการพิจารณาแต่ไม่เพียงพอที่จะชี้มูลได้ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาพอสมควรแต่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ปปชค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวรุณี และล่าสุดประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ยอมบรรจุญัตติซักฟอกแล้วค่ะ และอดีตดีๆการบินไทยแนะรัฐบาลนำเงินโครงการกู้เงินลงทุน สอง ล้านล้านบาท ไปซื้อเครื่องบิน Airbus สามสองศูนย์ บินในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ จะเหมาะสมกว่ารถไฟความเร็วสูงที่ต้องลงทุนกว่า สี่แสนล้านบาท เพราะรัฐบาลเคยมีบทเรียนจากการลงทุนที่สูญเปล่ามาแล้ว คือ Airport Link
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี